มาเปิดประเด็นค่ะ คนรุ่นใหม่ไร้จุดยืน ทางด้านของนิพิฏฐ์ค่ะ ก็มีการออกโรงฟาดไฮโซลูกนัทร่วมม็อบแค่ละครเอาใจสามกีบ ลั่นเจ้าตัวภูมิใจที่เคยปกป้องบ้านเมือง ไม่เห็นต้องขอโทษใคร หลังจากการชุมนุมคาร์ม็อบค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา จบลงก็มีการปรากฏภาพค่ะของไฮโซลูกนัท นายธนัทธนากิจอำนวย ทายาทนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ที่เดินทางมาตามนัด ได้มีการร่วมขบวนคาร์ม็อบค่ะ ทำกิจกรรมชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยมีการถือป้ายค่ะ พร้อมข้อความระบุว่าบริหารโง่จนสลิ่มกลับใจ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ทางด้านของไฮโซลูกนัทก็มีการเปิดเผยว่าคนในครอบครัวค่ะให้ตัดขาดถ้าไม่ยอมเลิกแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ทั้งที่เสนอหลักการประนีประนอมไม่สามารถเปลี่ยนใจคนรุ่นเก่าได้ ขอตัดขาดแยกจากกันจากนี้เป็นต้นไป ล่าสุดค่ะทางด้านของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าผมภูมิใจในสิ่งที่ทำและไม่ขอโทษใคร ผมเห็นข่าวบางคนออกมาขอโทษที่เคยชุมนุมกับกปปส บางคนไปไกลถึงขนาดถอดเสื้อกปปส แล้วมาใส่เสื้อแดง และบางคนไปไกลถึงขนาดใส่เสื้อที่มีคำว่าไพร่ที่หน้าอกออกมาชุมนุมร่วมกับณัฐวุฒิใสเกื้อ ที่ผมตกใจคือไฮโซลูกนัทธนัทธนากิจอำนวย ถึงกับยกมือไหว้ขอโทษนายณัฐวุฒิใสเกื้อและนายณัฐวุฒิก็มีการรับไหว้พร้อมกับมีการยิ้มที่มุมปาก ผมอยากจะเตือนว่าการกระทำของหลายคนในอดีต หากท่านคิดว่าการออกมาคัดค้านการออกพรบนิรโทษกรรมหลังการทุจริต เป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้ว มาวันนี้การกระทำที่ถูกต้องของท่านในวันนั้น มันกลายเป็นความผิดขึ้นมาหรอ จะฟูมฟายเสียใจยกมือไหว้ณัฐวุฒิทำไม หากทำเช่นนั้นเท่ากับยอมรับว่าการกระทำของณัฐวุฒิในอดีตเป็นสิ่งที่ถูกต้องสิ ถ้าอย่างนั้นผมจะแนะนำให้ลูกนัทนำพวงหรีดไปวางที่ศาลฎีกาที่ตัดสินจำคุกคุณทักษิณและจำคุกนายณัฐวุฒิใสเกื้อเสียด้วย การกระทำของลูกนัทจึงจะสมบูรณ์ และลูกนัทสามารถใส่เสื้อแดงและทำกิจกรรมร่วมกับคนเสื้อแดงได้อย่างสนิทใจ ผมเห็นเด็กๆคนรุ่นใหม่สับสนกับเหตุการณ์ในอดีตกันเยอะมองทุกอย่างเป็นคนละเรื่องเดียวกันการชุมนุมในอดีตมันแยกเป็นส่วนๆในหลายตอนหลายคนก็ชุมนุมในบางเรื่องแต่ก็ไม่ร่วมชุมนุมในบางเรื่องดารานักร้องก็ร่วมชุมนุมเยอะแยะเพราะเขาแยกส่วนแยกวันเวลาในการชุมนุมออกจากกันอย่างผมและพรรคประชาธิปัตย์เราก็ชุมนุมคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญและการออกกฎหมายนิรโทษกรรม พอสองเรื่องนี้ชนะเราก็กลับเข้าพรรคแต่มีบางส่วนไปต่อเขาก็ลาออกจากพรรคตั้งกลุ่มกปปส.ขึ้นมาก็เป็นเรื่องของเขาห้ามเขาไม่ได้นิพิฏฐ์อินทรสมบัติค่ะก็ยังมีการโพสต์ข้อความอีกว่าไฮโซลูกนัทผมไม่รู้จักหรอกเขาเป็นคนรุ่นใหม่เคยสมัครสสประชาธิปัตย์แต่พอแพ้เลือกตั้งเขาก็ออกจากพรรคไปผมเข้าใจและเห็นใจเขาอย่าน้อยใจการกระทำในอดีตเลยแต่จงหันไปดูด้วยความภูมิใจดีกว่าว่าเรานี่แหละเคยปกป้องบ้านเมืองผมอยากจะเปรียบเทียบว่าลูกนัทกับผมเราก็เหมือนนักกีฬาวิ่งผลัดสี่คูณร้อยนั่นแหละ ลูกนัทวิ่งไม้หนึ่งผมวิ่งไม้สองกปปสวงเล็บไม่ใช่ประชาธิปัตย์นะวิ่งไม้สามแล้วกปปสวงเล็บไม่ใช่ประชาธิปัตย์นะส่งไม้สี่ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่พลเอกประยุทธ์แทนที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยกับหลงมุมวิ่งสวนทางกลับมาอย่างจุดเริ่มต้นใหม่อันนี้ไม่ใช่ความผิดของลูกนัทหรอกลูกนัทวิ่งได้ดีแล้วเรารับผิดชอบเพียงไม้หนึ่งและไม้สองเท่านั้นนอกจากนั้นเกินความคาดหมายของเราหรือหากผมจะเปรียบเทียบว่าไม้สี่วิ่งเข้าเส้นชัยจริงแต่ปรากฏว่าไปกินยาโดปมาทั้งทีมถูกปรับแพ้จะมาโทษเราได้อย่างไรเราจะรู้ได้ไงว่าไม้สี่ไปกินยาโดปมาผมอยากให้ทุกคนเข้มแข็งมองทุกอย่างตามความจริงของสถานการณ์ในวันนั้นนี่ถ้าปรากฏว่าการชุมนุมของกลุ่มณัฐวุฒิใสยเกื้อมีคนติดเชื้อโควิดทำให้มีการระบาดใหญ่ในกรุงเทพมหานครคนบาดเจ็บล้มตายจากการชุมนุมลูกนัทไม่ต้องไปยกมือไหว้ขอโทษหมอกับพยาบาลอีกหรือที่เชียร์การชุมนุมของณัฐวุฒิถ้าลูกนัทไม่หนักแน่นพอผมว่าชีวิตลูกนัทก็ไม่เป็นสุขหรอกวันๆก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษคนนั้นคนนี้ไม่เป็นอันต้องทำการทำงานอะไรกันพอดีผมเนี่ยไม่ขอโทษใครหรอกแต่ผมกลับภูมิใจในการกระทำของผมในอดีตเสียด้วยซ้ำใครจะยกมือไหว้ณัฐวุฒิใสยเกื้อก็เชิญตามสบายเถอะแต่มือผมหนักยกไม่ขึ้นหากจะให้ผมไหว้ก็คงต้องตัดแขนผมไปทั้งสองข้างพร้อมกับยังมีการลงท้ายว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ